อย่าง ครูเขาพร้อมเก็บ
เรา ทดสอบ ครับขออนุญาตเริ่มต่อเลยนะครับ อันนี้เรารู้โครงสร้าง การจัดเก็บนะครับของ MySQL แล้ว ก็สำหรับ Windows นั้น การจัดเก็บนะครับก็จะจัดเก็บ โดย default หลังเราจะติดตั้งเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่ถ้าเป็น Windows XP ก็จะอยู่ที่ Document and Setting ก็คืออยู่ในโฟลเดอร์ แล้วก็ ไล่เข้าไปเรื่อยๆนะครับเป็น MySQL ไปเรื่อยๆจนถึง Data นะเป็นเส้นทางเดียวละก็คือจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ของ User ทุกคนนะครับ ถ้าเป็น Vista หรือ 7 นะครับ ก็จะอยู่ที่ Drive C Program Data ซึ่งโฟลเดอร์นี้ถูกซ่อนอยู่นะครับโฟลเดอร์นี้ถูกซ่อนอยู่ ต้องพิมพ์เข้าไปเอง นะครับ พิมพ์เข้าไปเองแล้วก็จะเข้าได้ เว้นแต่ว่าเราโชว์ hidden file ไว้นะครับถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์เป็นเราก็โชว์ hidden file ไว้โชว์นามสกุลไว้ก็จะดี ปัญหาอะไรต่างๆก็จะได้น้อยลงนะครับ หาอะไรก็เจอประมาณนั้นนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับก็ตามความลึกเข้าไปก็จะเจอโฟลเดอร์ Data นะครับ ถ้าเป็น Linux ก็จะอยู่ถ้าเราลงตามปกตินะครับ ก็จะอยู่ใน var ลงจากแพ็กเกจ ที่ติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ หรือถ้าเราติดตั้งเองตามสะดวกเนี่ยก็จะอยู่ใน ที่อื่นนะครับ ว่า แล้วเลยเนาะเดี๋ยวดูนะครับ ว่า lib mysql data นะครับ ว่า lib mysql ไม่มีโฟลเดอร์ data นะครับ ก็แล้วแต่ว่าตัวติดตั้งนั้นจะติดตั้งไว้ที่ไหนนะครับ นี้เรามาดู lab นะครับ lab ก็ไม่มีอะไรมากนะครับลองให้ทำความคุ้นเคยกับตัวโครงสร้างของ MySQL นะครับ lab ก็อยู่นะประมาณหน้า 2-12 นะครับ โอเคนะครับ step ที่1นะครับให้หาโฟลเดอร์ Data บนเครื่องเราให้เจอ นะครับลองเข้าไปดูนะเพราะว่าโฟลเดอร์ Data นี้เราต้องเข้าไปบ่อย นะครับเข้าไปดูบนโฟลเดอร์ Data ของเครื่องเราว่า อยู่ที่ไหน นะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพราะเราคนละ OS กันนะครับ Windows XP ก็อยู่ที่หนึ่ง Windows Vista Windows 7 ก็อยู่อีกที่หนึ่งใครใช้ Linux ก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ลองเข้าไปหาของตัวเองให้เจอนะครับ มีใครหาโฟลเดอร์ Data ของตัวเองไม่เจอบ้าง อย่างที่บอกนะครับโฟลเดอร์มาตรฐานเนี่ยก็จะอยู่ที่ Document and Setting นะครับ สำหรับ Windows XP Vista ก็อยู่ที่โปรแกรม Data อันนี้พิมพ์เข้าไปเองนะครับ แล้วก็เข้าโฟลเดอร์ MySQL ไล่ไปเรื่อยๆ จะเจอโฟลเดอร์ Data บอกได้ไหมครับในโฟลเดอร์ Data มี อะไรอยู่บ้าง มี โฟลเดอร์ MySQL อันหนึ่ง มีโฟลเดอร์ Test อันหนึ่ง มีโฟลเดอร์ World ด้วยไหมครับ World ด้วยนะครับ แล้ว ที่ Data มีไฟล์อะไรบ้างครับ นอกจากโฟลเดอร์ 3 โฟลเดอร์นี้ มี my.ini ไหมครับ ไม่มีนะฮะ มี log file นามสกุลจุด log ใช่ไหมครับ
Log file 0 lib ib log file 0 file 1 ib log ib underscore log file
lib อ๋อ ib data 1 นะครับ แล้วก็ ib log 1
log file
log file
log file 0 log file 1
log file 0 นะครับ
underscore ib
id underscore ใช่ครับ แล้วก็ log file 1 นะครับ มีอะไรอีกไหมครับ มีนามสกุล .err ไหมครับ
.err PID
แล้วก็มีนามสกุล .pid นะเป็นชื่อเครื่องเรานะครับแล้วก็นามสกุล .err แล้วก็ชื่อเครื่องเรา .pid มีใครไม่รู้บ้างว่าคอมพิวเตอร์ตัวเองที่ตัวเองใช้อยู่ชื่ออะไร อาจจะมีนะครับเพราะว่าตอนติดตั้งไม่ได้ตั้งชื่อเครื่องก็จะได้ชื่อประหลาดๆมา มีแค่นี้ใช่ไหมครับ .er ก็ .pid นะครับ3ไฟล์แรก3ไฟล์แรกนะครับ ibdata 1 คือ data file ของ InnoDB ครับ อันนี้คือ data file ของ InnoDB ก็มีไฟล์เดียวนะครับแล้วก็ ib log file 0กับ log file 1เนี่ยเป็น log file ของ InnoDB นะครับ นะฮะทั้ง ส่วน error นี้นะครับไฟล์นี้สำคัญมากเอาไว้อะไรครับไว้ ดู error นะครับ อันนี้เรียกว่า error log file นะครับ เวลา MySQL start ไม่ขึ้นนะครับ ไฟล์นี้จำเป็นในการ แก้ไขปัญหานะครับเราก็จะมาดู error message ในนี้แล้วก็แก้ไขตามเหตุการณ์ นะครับ PID เป็นไฟล์ที่เก็บหมายเลข process ID ข้างในไฟล์นี้เก็บแค่ตัวเลข นะครับ โฟลเดอร์ข้างบน ในโฟลเดอร์ Data เนี่ยโฟลเดอร์ MySQL คือ โฟลเดอร์ที่จัดเก็บ Table ที่อยู่ใน Database MySQL นะครับ โฟลเดอร์ Test คือโฟลเดอร์เปล่าๆ ข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับเป็น Database ที่ทุกคนสามารถใช้งานได้ เป็น Database ที่ทุกคนสามารถใช้งานได้ นะครับจะมาสร้าง Table ไว้ทดสอบถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้ใครมาใช้งานเซิร์ฟเวอร์เราเราก็อาจจะลบ Database นี้ทิ้งไปได้ นะครับ World ก็เป็น Database ที่เราเพิ่งติดตั้งไว้นะ create database นะครับ นี่คือ step ที่ 1 step ที่ 2 นะครับเขาอยากให้เราเข้าไปดูใน MySQL Database ลองเข้าไปดูในโฟลเดอร์ MySQL นะครับ ในโฟลเดอร์ MySQL มีไฟล์ นามสกุลอะไรบ้างครับ มี FRM
MYD
MYD
MYI.
มีนามสกุล CSM ด้วย มี CSV ด้วยนะครับFRM คือไฟล์อะไรครับ ไฟล์ตารางนะครับ อันนี้เราเรียกว่า format file นะครับ หรือก็คือตัว table นั่นเองนะครับ ตัว FRM นั้นเป็นถ้าเป็นของตารางเป็น FRM ของตารางนะครับ จะเป็น binary file บอกโครงสร้างของตาราง บอกโครงสร้างของตารางนะครับ ประกอบด้วย field อะไร data type เป็นอะไร อย่างนี้เป็นต้น null หรือ not null นะครับ มี option อะไรบ้าง character set อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่มีข้อมูลเก็บอยู่นะครับ เป็นแค่โครงสร้าง MYI กับ MYD MYI นี้ก็เป็น MyISAM data file MyISAM index file CSM กับ CSV นะครับ มาจาก Solid Engine ที่ชื่อว่า CSV เป็นไฟล์ที่ใช้จัดเก็บข้อมูลของ Solid Engine CSV นั่นเองนะครับ ถ้าเราสร้างตารางสร้าง table นะครับ ที่มี engine เป็น CSV แทนที่ตารางนั้นจะมี MYI MYD ก็ไม่มี แต่จะมีเป็น CSM กับ CSV แทน CSM นั้นเป็น Metadata นะครับ อธิบายโครงสร้างของ CSV ส่วน CSV นั้นคือตัว Data จริงๆ นั่นแปลว่ามี MYI มี CSM อยู่ แปลว่ามี FRM บางตัว มี Table บาง Table เป็น MyISAM มี Table บาง Table เป็น CSV นะครับ มี Table บาง Table เป็น CSV มี Table อะไรที่เป็น InnoDB ไหมครับ จากที่เราดูในโฟลเดอร์ ไม่มี ทำไมถึงทราบว่าไม่มีครับ ถ้ามีมันจะอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ มีอยู่ข้างนอกก็คือไฟล์ ibdata 1 ใช่ไหมครับ เป็นไฟล์ของ InnoDB ดูใน MySQL เนี่ยมีไฟล์ FRM อยู่เยอะเลย F1 FRM คือ 1 ตารางถูกไหมครับ หรือ 1 view ก็ได้นะครับ เป็น 1 ตารางหรือ 1 view แต่ว่าเราจะไม่รู้นะครับว่า FRM แต่ละตัวนั้น เป็น Storage Engine อะไร เราต้องดูจากไฟล์แวดล้อม นะครับ ถ้าเขามี MYD MYI อยู่ แสดงว่าเป็น MyISAM ถ้าเขามีอะไรครับ มี CSM CSV อยู่ ก็แสดงว่าเป็น CSV Storage Engine อย่างนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างดู อย่าง table นี้ชื่อว่า column privilege frm table นี้เป็น Storage Engine อะไรครับ เป็น MyISAM เพราะว่ามี MYI MYD อยู่ โอเคไหมครับ db.frm เหรอครับ
เป็น MyISAM
เป็น MyISAM เช่นเดียวกัน นะครับ FRM ทุกตัว มี MYI MYD หมด ตัว General Log ตัวนี้ มี ไม่มี MYI ไม่มี MYD แสดงว่าไม่ใช่ MyISAM ถูกไหมครับ แต่ว่ามี CSM กับ CSV แทน แสดงว่า General Log ตารางนี้เป็นยังไงครับ เป็น Storage Engine เป็น CSV ทีนี้มี InnoDB ไหม ตอบว่า เราก็ต้องหา FRM ที่ไม่มี MYI MYD แล้วก็ไม่มี CSV ด้วย ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า โอเคไหมครับ มองในนี้นะครับ ทุก FRM มี F มี MYI มี MYD หมด นะครับ หรือไม่ก็มี CSV CSM ไม่มี FRM ไหนไม่มี ถูกไหมครับ ก็แสดงว่าตารางทั้งหมดเนี่ยมี Storage Engine แค่ 2 แบบ MYI เป็น MyISAM อันหนึ่งแล้วก็เป็น CSV อันหนึ่ง นะครับ คำถามก็คือถ้าผมเห็น FRM เห็นแต่ FRM นะครับ ไม่เห็น MYI MYD เลย ไม่เห็น CSM เลยที่ชื่อเดียวกัน อยากทราบว่า FRM ตัวนั้นมี Storage Engine เป็นอะไรครับ
InnoDB.
เป็น InnoDB หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะครับ รู้แต่ว่าไม่ใช่ CSM ไม่ใช่ CSV กับ MyISAM รู้แค่นั้น แต่ไม่รู้ Storage Engine อะไรนะครับ อาจจะไม่ใช่ InnoDB นะครับ อาจจะเป็น Black Hole ก็ได้ อาจจะเป็น View ก็ได้นะครับ ซึ่งไม่มีที่เก็บข้อมูล นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ Activity นี้ไม่มีอะไรมาก ให้ทำความคุ้นเคยกับโครงสร้างนะครับ .01 ใช่ไหมครับ บางคนยังไม่มีเพราะว่าเขายังไม่มี config นะครับ.01 เป็น binary log นะครับเดี๋ยวจะมีในบทถัดไปนะครับ ไม่มีผลครับ หนึ่งก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าไฟล์นั้นใช้ทำอะไร นะครับถ้าเรารู้แล้วเราจะลบหรือไม่ลบเนี่ยลบแล้วจะเกิดผลอะไรเราจะรู้ทันทีนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ เราเข้าไปดูว่าอันเนี้ยลบได้ไหมเราต้องรู้ก่อนว่ามันคืออะไรแล้วก็เดี๋ยว ไปเรื่อยๆก็จะรู้เองนะครับว่าลบได้หรือลบไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้บอกได้ว่าเป็น binary log file นะครับ Memory allocation ใน MySQL นะครับมีการจอง memory ไว้ 2 ลักษณะนะครับ อันที่ 1 ก็คือ per instance instance ก็หมายถึงตัว MySQL Server 1 ตัว นะครับ Memory ส่วนนี้เนี่ยจะจองครั้งแรก จองเมื่อ MySQL start ขึ้นมาจองเพียงก้อนเดียว นะครับ ไม่ว่า Client จะ connect มากี่คน Memory ส่วนนี้ก็ใช้เท่านี้แหละ เขาเรียกว่าเป็น Memory ส่วนกลางก็ได้ นะครับเรียกว่า per instance นะครับ ใช้งานร่วมกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ Memory ส่วนนี้ได้แก่อะไรบ้าง Query Cache ครับที่ผ่านมาในหน้าจอที่แล้ว Query Cache ก็ใช้ส่วนกลางไม่มี cache ส่วนตัวนะครับเป็น Query Cache ส่วนกลางทุก Client Connect เข้ามาใช้ร่วมกันได้ กับ Memory อีกส่วนหนึ่งนะครับเรียกว่า per session คือเป็น Memory ส่วนตัว Memory ส่วนตัวนั้นใช้สำหรับงานส่วนตัวคนอื่นจะมาใช้งานไม่ได้นะครับ Memory ส่วนตัวได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่อย่างเช่น Sort Buffer เป็น Memory เอาไว้เรียงลำดับข้อมูล นะครับ แต่ละคนเนี่ยสั่ง order by ไม่เหมือนกันแต่เป็นข้อมูลตัวเดียวกัน นะครับข้อมูลตัวเดียวกันแต่ order by ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาข้อมูลส่วนกลางเนี่ยมาเรียงลำดับ มันก็ใช้ไม่ได้กับอีก คนหนึ่งนะครับคนหนึ่งจะเรียงอย่างโน้นคนหนึ่งจะเรียงอย่างนี้มันก็ใช้ร่วมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นการเรียงลำดับเนี่ยจะเป็น memory ส่วนตัวนะครับ ปัญหามีอยู่ ปัญหาเรื่องการจอง memory ก็จะมีอยู่ว่า เรา กำหนด connection ไว้เยอะมากนะครับสมมติว่าเรามีแรม2กิกนะครับเรากำหนด connection ให้เข้ามาได้พร้อมกัน500คนเลย แล้วเกิดว่าเข้ามาพร้อมกันได้500คนจริง สมมุติแต่ละคนใช้10เมก500คนก็จะใช้5กิก เกิน memory ของจริงเพราะฉะนั้นจะทำให้ช้า ไปเลย อย่างนี้เป็นต้น ถ้าใช้คนคนละ2เมกเข้ามาทั้ง100คน100คนก็100เมก200คน ถ้าคนละ1เมกก็คือ100 คนนะครับ ถ้าคนละ1เมกก็คือ100เมกนะครับ แต่ถ้าคนละ10เมกก็1กิก นะครับ ปัญหาคือเราไปกำหนด max connection ไว้เยอะแยะเลย ให้เข้ามาได้เยอะๆบอกว่า memory ไม่พอ พอ memory ไม่พอปุ๊บ ระบบก็จะช้าเกิดการ swap นะครับ เขียน แทนที่จะก็คือจะเอา memory ส่วนที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับ ไปเขียนใส่ดิสลงไปก่อน นะครับ เพื่อให้มีที่ว่าง นะครับ ระบบก็จะทำงานช้าไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้น Memory ส่วนนี้เนี่ย สมมุติว่าเรามี2กิกเป็น per instance 1กิกเพราะฉะนั้นเหลือใช้ได้จริงๆอีก1กิกอีก1กิกเนี่ยเราก็ สมมุติว่าแต่ละคนใช้2เมกเราก็หารออกมา1กิกหาร2เนี่ยได้สักกี่ connection เราก็จะไม่ให้เกินนั้น คือเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้า เพราะถ้าเข้ามาจะทำให้ทุกคนที่อยู่เนี่ยช้า นะครับ ถ้าอยากให้เข้าได้มากกว่านี้ก็ซื้อแรมเพิ่ม นะอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่ก็ปรับลด Memory ของแต่ละ session ให้น้อยลง นะครับ เดี๋ยวจะมีคำนวณในวันสุดท้ายนะครับ ว่า ทำยังไงไม่ให้เกิน load ของเครื่องนะครับ อันนี้ก็คือเป็นประเภทของ Memory ที่แอดมินจะต้อง ให้ความสนใจเป็นพิเศษเพื่อให้ระบบไม่มีการ swap นะครับ Memory ของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ใช้ในการเก็บข้อมูลต่างๆ ทุกอย่างจะเป็น cache เป็น buffer หมดนะครับ อย่าง connection ที่เข้ามาเราก็ มี Memory ส่วนหนึ่งนะครับ เรียกว่า thread เข้ามาปุ๊บก็จะมีการจองสมมุติว่า2เมกเวลาออกไปก็ deallocate คืนหน่วยความจำไป นี้การ allocate deallocate บ่อยๆเนี่ยจะช้านะครับ ก็อาจจะทำเป็น cache ไว้ เช่น จองไว้ล่วงหน้า 10 ที่ เวลามี connect เข้ามาไม่เกิน 10 เนี่ย ก็จะไม่มีการจองเพิ่ม จนกว่าจะเต็ม 10 ถึงจะจองเพิ่มนะครับ ก็เรียกว่า thread cache นะครับอ่ะ memory ส่วนนี้ก็เอาไว้จัดเก็บหลาย ๆ อย่างครับ เก็บ memory table ถ้าเรามีดีไซน์ว่า เราจะสร้าง ตารางที่เป็น memory engine เราก็ต้องมีการกันพื้นที่ส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับ temp table ก็เช่นเดียวกัน operation บางอย่างเนี่ย ถ้าเราดู execution plan เราจะเห็น temp table ปรากฏอยู่ อันนี้ก็จะคือจะใช้เนื้อที่ในหน่วยความจำในการทำ temp table ถ้าพื้นที่ในหน่วยความจำเต็มถึงจะเขียนลง disk นะครับ โอเค ก็นี่เป็นการใช้งาน Memory ของ MySQL นะครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ Plugin นะครับ เป็นความสามารถใหม่ใน 5.1 เป็นความสามารถใหม่ใน 5.1 ทำให้ MySQL มีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ Plugin ที่มีออกมานะครับ ก็จะเป็น Solid Engine ซะส่วนมาก จะเป็น Solid Engine ซะส่วนมาก นะครับ แต่ว่า MySQL ก็เปิดโอกาสให้ขยายความสามารถนะครับ เช่นทำเรื่อง Full Text นะครับทำเรื่องอื่นๆได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มี plugin เรื่อง Authenticate ก็คือ การตรวจสอบ User Password ต้องตรวจสอบ User Password ใน MySQL เท่านั้น ไปตรวจสอบ User Password ของ Radius อย่างเงี้ยทำไม่ได้ ตรวจสอบ User Password ของ Windows Active Directory ก็ไม่ได้ LDAP อะไรพวกนี้ไม่ได้ คือ ตรวจสอบได้แค่ User Password ใน MySQL เองนะครับ ก็ไม่มี plugin ยังไม่เปิดโอกาสให้เขียน plugin นะครับ โอเค ถ้าเราอัปเกรดมาจากเวอร์ชันเก่านะครับ บางทีตารางที่อยู่ใน Database MySQL อาจจะมีไม่ครบ หรือมีครบแต่ว่า คอลัมน์มีไม่ครบนะครับ ก็จะต้องรันโปรแกรมชื่อว่า MySQL Upgrade โปรแกรม MySQL Upgrade เนี่ยจะล็อกอินเข้า MySQL แล้วก็ไปตรวจดูว่า Table ที่เรามีอยู่มีครบไหม ถ้ามีครบคอลัมน์ไหนขาดไป เขาก็จะ alter เพิ่มคอลัมน์ให้ นะครับ อันนี้เราจะจำเป็นต้องรัน MySQL Upgrade ก็ต่อเมื่อเรา Copy Folder Data จากเวอร์ชันเก่ามานะแต่ถ้าเราติดตั้งใหม่ตั้งแต่แรก อย่างที่ทำวันนี้นะครับ ติดตั้งใหม่ตั้งแต่แรกจะมีครบหมดนะครับ ตามเวอร์ชันนั้นๆ แต่ถ้าเรา Copy มาจากเวอร์ชันเก่าเพื่อเอามาใช้ต่อในเวอร์ชันใหม่ บางทีตารางมันยังไม่ครบ มีไม่ครบนะครับ เพราะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกเวอร์ชันนะครับ มีคอลัมน์เพิ่ม มีตารางเพิ่ม เพื่อใช้จัดเก็บข้อมูล อันนี้ก็จำเป็นต้องรัน MySQL Upgrade เพื่อตรวจเช็คดูว่ามีครบหรือยังนะครับ อ่ะก็จบบทนี้นะครับ พูดเรื่อง Client Server Model Communication Protocol นะครับ แล้วก็เป็นกว้างๆนะยังไม่ลงรายละเอียด มาดูบทที่ 3 ดีกว่านะครับ